วันนี้พลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบหก อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเปิดการเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก แบบอยู่ประจำและไปกลับ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน มีครูและบุคลากรจำนวน แปดสิบหก คน ด้านการจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียนได้รับประโยชน์สูงสุด อาทิ โครงการห้องเรียน อี ไอ เอส English for Integrated Study จัดการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นการสื่อสาร และได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิภูเก็ตมอบสิ่งดีๆแก่เรา เข้าไปสอนภาษาอังกฤษ โดยอาสาสมัครชาวต่างประเทศและชาวไทย ช่วยเพิ่มทักษะในการพูดภาษาอังกฤษ และหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย มี สาม แผนการเรียน คือแผนการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ แผนการเรียนศิลป์อาชีพ และแผนการเรียนทวิศึกษา สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก ซี พี โอ ด้านการฝึกอาชีพ เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง โดยมีสถานฝึกประสบการณ์อาชีพจริงในโรงเรียน อาทิ ธุรกิจโรงแรม ธุรกิจร้านกาแฟ ธุรกิจเสริมสวย และนวดแผนไทย เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ จัดสรรเงินเพื่อสร้างห้องสมุด และจัดซื้อคอมพิวเตอร์จำนวน สี่สิบ เครื่องให้แก่โรงเรียน ในการนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่คณะครูและนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบหก เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนด้วย ในตอนบ่ายองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ ซึ่งจัดการเรียนการสอนแบบทวิศึกษา เพื่อเปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แบบอยู่ประจำ มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยหก คน มีครูและบุคลากรจำนวน เก้าสิบเก้า คน มีนายศักดิ์ชัยสุวรรณคตเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเป็นต้นแบบการบริหารงาน โดยการนำศักดิ์ชัยโมเดล มาเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการบริหารการจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสู่คุณภาพของสถานศึกษา เน้นการพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งพัฒนาบุคลากร ให้มีความสามารถ นำพาองค์กรไปสู่เป้าหมาย ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการของชุมชนและสังคมอย่างแท้จริง โดยถือผู้เรียนเป็นสำคัญ บูรณาการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยเน้นคุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการส่งเสริมอาชีพตามความสนใจของผู้เรียน สามารถสร้างประสบการณ์จริง นำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้ พัฒนาเป็นอาชีพได้ในอนาคต อาทิ การทำโดนัทใบเตย นำกล่องนมมาทำเป็นของใช้ต่างๆ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ และโซฟา การปลูกถั่วงอกคอนโดแบบออร์แกนิก และการเพาะเห็ดนางฟ้า การทำขนมครก และการทำพริกแกงส้ม ในการนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่คณะครูและนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนในโอกาสนี้ด้วย